รวมทั้ง partner เยอะแยะไปหมดตามป้ายนะครับ รู้สึกตื่นเต้นนะครับเมื่อกี้ฟังกรรมการก็บอกใช้เวลาเกินกว่า ที่กำหนดไว้ เพราะว่า รักพี่แล้วก็เสียดายน้องจริงๆนะครับแล้วก็เชือดเฉือนกันโดยคะแนน เฉียวเฉียดนะครับ โครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่เราอยากให้เด็ก 16 ล้านคนทั่วประเทศเนี่ยเขาขึ้นมา ยกระดับทักษะด้าน coding นะครับ ดีป้าทำมากับโรงเรียนโดยเน้นการพัฒนาทั้งคุณครูแล้วก็เด็กนะครับน้องๆนะครับระดับมัธยม ระดับประถมที่เห็นใน Coding Thailand Coding for Better Life นะครับแต่จริงๆก็มีน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในกลุ่มอาชีวะนะครับอันนั้นก็อยู่ในไปอีก30 กว่าอาชีวะที่ทำเรื่องของ Coding ด้วยเช่นกันนะครับ ดีป้าทำไปแล้วแต่ทั้งหมดที่เราทำในปีนี้นะก็อยู่ในห้องนี้อาจจะแค่100ทีมสุดท้ายนะครับ แต่จริงๆแล้วทั้งหมดรู้สึกตื่นเต้นนะครับจาก 5,000 คนแล้วสรุปมาเป็น 1,200 กว่าทีมแล้วคัดเลือกมาเป็น 400 ทีมเป็นผู้แทนแต่ระดับภูมิภาคนะครับจาก 400 ทีมที่มีคุณครูบวกกับน้องๆจับทีมกันมาพิชแข่งไอเดียการเขียนโค้ดแล้วก็อบรมจนสำเร็จเป็นวันนี้นะครับ แผนงานครั้งนี้ก็จะกลายเป็นสุดยอดรางวัลเท่าที่เห็นนะครับ จะได้รางวัลที่ 1เขาก็มีตั๋วเครื่องบินให้ไปเกาหลีไปดูไปสร้างประสบการณ์ผมว่าอันนั้น มันคงจะเป็นการสร้างประสบการณ์ในมิติใหม่ของผู้ได้รับรางวัลที่1นะครับ แล้วก็รางวัลที่1เนี่ยกับที่เป็นระดับมัธยม กับระดับของประถมศึกษานะครับยังได้รับ เขาเรียกว่าเงินรางวัลกับการ ชนะในครั้งนี้ด้วยนะครับ เข้าใจว่ากรรมการเนี่ยคงจะ ลำบากใจแล้วก็คงจะคิดหนักในการให้คะแนนนะครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นและภูมิใจแทนทั้งคุณครูทั้งผู้ปกครองและตัวน้องๆเองทุกๆคนนะครับ จริงๆแล้วขึ้นมาถึงเวที stage วันนี้นะครับเมื่อกี้เขาก็ถามว่าแล้วผอ.มีอะไรที่จะพูดถึงปีหน้าไหมนะครับ จริงแล้วแผนของ Coding Competition หรือแม้ว่าเรียกว่า Coding Thailand นะครับ For Better Life ในปีหน้า เราจะ kick off แล้วกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งที่มีความยิ่งใหญ่กว่าก็มีท่านรองฉัตรชัยมีดร.จักรฤทธิ์อยู่ด้วยนะครับ ปีนี้ที่ผ่านมา 1,500 โรงเรียนได้รับ Infrastructure ลงไปทำงาน แล้วจาก 1,500 โรงเรียน 5,000 คน 1,000 กว่าทีม ถูกแข่งขันเข้ามาจนสุดท้ายเหลือ 100 ทีมนะครับวันนี้นะครับ100 ทีมเป็น 80 ทีมที่มาจากมัธยมศึกษาแล้วก็ 20 ทีมมาจากประถมศึกษานะครับ ปีหน้าเราจะเห็นบรรยากาศแบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ก่อนจะถึงปีหน้าอยากจะฟังเสียงน้องๆที่มาจากมัธยมสักหน่อยได้ไหมครับ เสียงเฮมีไหมครับมัธยมครับ มีไหม เอ๊ะมีแค่นี้เหรอขออีกที มัธยม 1 2 3เฮ้ แม่เสียงไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ ประถมอยู่ไหนครับประถม นะประถมสู้พี่มัธยมเขาหน่อยนะครับ ประถมพร้อมหรือยัง1 2 3แสดงว่าปีหน้าประถมนี่ชนะแน่นอนนะ แผนปีหน้านะครับ สิ่งที่เราจะให้กับน้องๆที่เข้าอยู่ในห้องนี้100ทีมผู้ที่ได้รับรางวัลที่1ปีนี้นะครับ จะได้ green card green card คือ แข่งขันแต่ชนะทุกรอบทุกภูมิภาคเข้ามาแข่งขันอีกครั้งหนึ่งในปีหน้า ขอเสียงอีกครั้งหนึ่งสำหรับมัธยมและประถมที่จะได้ green card เพื่อเข้าการแข่งขันได้ไหมครับสองฝั่งเลย1 2 3นี่แค่นั้นเหรอแม่80 ทีมที่อยู่ในระดับประเทศวันนี้จากทั้งหมด 1,000 กว่าทีม 5,000 กว่าคน จะได้รับคะแนนแต้มบวก 10 คะแนนนะครับ สำหรับการเข้าร่วมการแข่งขันปีหน้า ทั้งน้องมัธยม ที่เข้ามาในทีม 80 ทีมนะครับ แต้มบวก 10 คะแนนนะครับ แล้วก็น้องประถมอีก 20 ทีมเมื่อกี้ได้ green card กันแล้ว 80 ทีมไปแล้วนะครับเหตุผลที่พี่อยากจะบอกน้องๆในห้องนี้แล้วก็ผู้ส่งหรือคนที่ชมไลฟ์อยู่ด้วยนะครับ ปีหน้ามกราคมเราจะกลับไปใหม่กับการแข่งขัน 80 ทีมนี้ คือคนที่ได้รับ 10 แต้ม บวกเอาไว้ แล้วหวนกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ 20 ทีมที่อยู่ในห้องนี้ประถม ก็จะได้รับแต้มบวก 10 แต้มแล้วกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง แต่จะเจอคู่แข่งขันคนอื่นด้วยใน 1,500 โรงเรียนนั้นอีกครั้งหนึ่งต้องให้โอกาสเขากลับเข้ามาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งบวกบวกนะครับ บวกบวกนะครับกับการแข่งขันปีหน้า น้องๆจะมีพี่ๆอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าอาชีวะเข้ามาแข่งขันด้วย ซึ่งพี่ๆอาชีวะก็จะเป็นสายแมคคาทรอนิกสายหุ่นยนต์ แล้วก็เป็นสายฮาร์ดแวร์ที่เกี่ยวข้องกับรถยนต์นะครับ ทั้งหมดนะครับที่จะแข่งขันในปีหน้าตั้งแต่มกราคมเป็นต้นไป จนกระทั่งถึงเดือนกรกฎาคมและสิงหาคม รางวัลสำหรับปีหน้าไม่ใช่เป็นรางวัลการไปดูงานหรือการไปเที่ยวหรือการไปประสบการณ์เพียงอย่างเดียวนะครับ รางวัลที่จะเกิดขึ้นสำหรับ 80 ทีมในห้องนี้ที่ได้รับ 10 คะแนนแล้วก็ 20 ทีมประถมที่ได้รับ 10 คะแนนไปแล้วนะครับ อยากทราบรางวัลไหมครับ ที่หนึ่ง ของแต่ละกลุ่ม ที่หนึ่งแต่ละกลุ่มนะครับ จะรับเงินเพื่อไปพัฒนาโรงเรียนตัวเองด้าน coding 500,000 บาท แต่ 500,000 บาท น้องในห้องนี้ได้แต้มต่อไปแล้ว10 แต้มนะครับกลับมาใหม่แต่ต้องตกรอบ แสดงว่าฝีมือนี่ต้องกลับไปพัฒนาอย่างเข้มงวดแล้วนะครับ 500,000 บาทอยู่ในมือของห้องนี้10 100 ทีมแล้วนะครับ10 ทีมจะเกิดขึ้นเป็นรางวัลที่1รางวัลละ 500,000 บาท จากปีหน้านะครับรางวัลที่2เอาเงินไปพัฒนาโรงเรียนด้าน coding เพื่อให้รุ่นน้องหรือตัวเราเองได้เรียน 300,000 บาท20 รางวัลครับ ตบมือนะ แต่ขอตบมือแล้วกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเพื่อมาช่วงชิงปีหน้านะครับ และรางวัลที่3อีก20 รางวัล อีก 200,000 บาทเพื่อไปพัฒนาโรงเรียนครับ คนที่จะได้ที่หนึ่งวันนี้ คนได้ที่หนึ่งวันนี้ได้ green card เข้าไปแล้วทั้งประถมและมัธยมปีหน้าได้ green card ไม่รู้จะแข่งที่ไหนแต่มาแน่นอนที่หนึ่งวันนี้นะครับแสดงว่าถ้าวันนี้คณะกรรมการประกาศชื่อผู้ได้รับรางวัลอันดับหนึ่งระดับมัธยมและลำดับหนึ่งระดับประถม ปีหน้าเจอกัน 100% ที่เหลืออีก79มัธยม และ19ประถม เอาคะแนนแต้มต่อไปเลย10แต้มปีหน้ากลับมาใหม่หรือเปล่าไม่รู้นะครับแล้วถ้าเกิดปีหน้าชนะ เราไม่ได้มารับใบประกาศหรือรางวัลเล็กๆน้อยแต่เอาไปเลยที่1 10รางวัล 500,000 บาท ที่2 20รางวัล 300,000 บาทให้โรงเรียนและที่3อีก20รางวัล 200,000 บาท ทั้งหมด100ทีมจะเหลืออีก50ทีมรางวัลชมเชย รางวัลชมเชยคือ 100,000 บาท ตบมือให้น้องๆนะ สำหรับการกล่าวใหม่ปีหน้านะครับแต่เงินส่วนนี้ ไม่ใช่เงินเราไปให้น้องเที่ยวเล่นนะครับแต่ไปให้น้องยกระดับทักษะเทคโนโลยีในโรงเรียนกับคุณครูเพื่อมี infra ที่ดีขึ้นเพื่อมีอุปกรณ์ที่ดีขึ้น เราจะ kick off boot camp สัญจร8ภูมิภาคอีกครั้งหนึ่งเริ่มต้น1 มกราคม 2568 นะครับ เตรียมตัวนะครับแล้วปีหน้าเรากลับมาเจอกันในช่วงเวลาใกล้เคียงกันเพื่อมาชิงเงินรางวัลเหล่านั้นให้โรงเรียนของเรานั้นได้มีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีมีห้องเรียนที่ดีทั้งตัวเราเองทั้งคุณครูและรุ่นน้อง ไม่จบนะครับเมื่อกี้ก่อนขึ้น พี่บอกแล้วว่ามีคู่แข่งขันเข้ามาใหม่ แล้วทุกคนประถมมัธยมแข่งกันได้หมดเราต้องพิสูจน์นะครับประถมจะสู้ไหมครับประถมครับขอเสียงหน่อยสู้ไหมครับ สู้ สู้ สู้ไหม สู้ ปีหน้าน้องประถมจะเจออาชีวะด้วยนะครับ Best of the best ระหว่างประถมมัธยมและอาชีวะ นอกเหนือจากเมื่อกี้นี้ 500,000 บาท 300,000 บาท 200,000 บาท 100,000 บาท 100 ทีมที่ต้องไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน Best of the best ของประเทศไทย ประถมสามารถเอาชนะมัธยมได้ มัธยมสามารถเอาชนะอาชีวะได้ หรืออาชีวะอาจจะเป็นผู้ชนะ พี่ไม่รู้ เพราะเรื่องพวกนี้ไม่มีอายุเป็นตัวข้อจำกัด รางวัลสูงสุด Best of the Best 1 ล้านบาท On top แผนงานปีหน้าเริ่มต้นแล้วไปฝึกฝน แล้วก็แข่งขันกันกลับเข้ามากับการสู้ใหม่ แล้วดูว่าเมืองไทยจะมาแข่งขันภายใต้โจทย์ใหม่ ที่เรียกว่า AI Code Competition Coding for Better Life 2568 AI Code Competition เจอกันปีหน้า วันนี้ในฐานะผอ.ดีป้านะครับ ขอแสดงความยินดีกับน้องๆล่วงหน้า แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับรางวัลที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ทุกๆกลุ่มไม่ว่าจะเป็นประถมมัธยม และคาดหวังว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็คาดว่าคุณครูคงจะได้ประโยชน์สูงสุด แล้วปีหน้าเรากลับเข้ามาสู้กันใหม่นะครับ สู้กันมาใหม่เพื่อกลับมาให้โรงเรียนเราดีขึ้น เพื่อให้การศึกษาเราดีขึ้น ก็วันนี้ขอบคุณมากแล้วขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกคนสื่อมวลชนทุกท่านนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ปีหน้านะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณอย่างสูงครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านผอ.ด้วยนะครับ ได้ฟังกันไป